สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิป random ใน topic ว่า คนรักเก่าคนนั้นนะคะ เขาเป็นยังไง เขามีใครใหม่หรือยัง หรือเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังต้องการคุณอยู่นะคะ นี่ก็คือคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้อาจจะ ยังมีใจคิดถึง ห่วงหาคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะ นี่เป็น topic ของเราใครที่อยู่สถานการณ์แบบนี้ก็ลองฟังดูนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะ ตัด สับไพ่ตัดไพ่เพื่อดูพลังงานของท่านที่เข้ามาก่อนนะ เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนนะ ท่านเป็นยังไง พลังงานของท่านนะ The Wheel of Fortune นะคะ The Hermit บางท่านก็ เป็นคนเกิดวันพฤหัสหรือเป็นชาวราศีกันก็ได้นะคะ สองเหรียญ ราชินีพระจันทร์โอ้โห Devil หรือเป็นชาวมังกร หรือคนเกิดวันจันทร์ประมาณนี้นะคะ ที่เข้ามาฟังเนี่ย พลังงานของท่านก็คือณตอนนี้ท่านยังคิดถึงคนรักเก่า นะ ตัวท่านเองยังคิดถึงเขา ก็ยังเหมือน พยายามปล่อยวางแล้วล่ะ เข้าไปสู่โหมดธรรมะคือนิ่งมากขึ้นแล้วล่ะ แต่ลึกๆก็ยัง แอบคาดหวังอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นคู่กันเนี่ยยังไงมันก็จะต้องกลับมาสินะอะไรประมาณเนี้ย เราก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้แล้วเขาล่ะ ตัดใจจากเราได้จริงหรออะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนท่านรอนะอาจารย์มองท่านยังรอเขาอยู่ ท่านก็ยังไม่ได้ มีคนใหม่นะ ท่านยังไม่ได้มีคนใหม่ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนมาคุยนะ ท่านเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ย มีคนเข้าหาเยอะมีคนชอบคุณก็เยอะแต่คุณเนี่ยเฉยเมยอ่ะไม่ค่อยสนใจคุณก็ยังนึกถึงคนเก่านั่นแหละประมาณนั้นเลย ทีนี้เราดูนะคะว่า เดี๋ยวนะคะ อาจารย์ ปรับกล้องนิดนึง ขอโทษทีลืมมอง อ่ะโอเคขอดูพลังงาน คนนั้นก่อน โอ้เขาเป็นสามดาบอ่ะ เขาอยากกลับมาโอ้โห เขาคิดถึงทรมานเหลือเกินเจ็บปวดใจนะทรมานใจคิดถึงคุณมากน่าจะสำนึกผิดละ เนี่ยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงความสุขเมื่ออยู่กับคุณ โอ้โหคิดถึงมากจริงๆ เก้าไม้กำลังคิดแล้วว่าจะทำไงมาง้อคุณยังไง สี่ดาบนะคะ นั่งเรือมาแล้วค่ะเล็งธนูแล้วค่ะเป้าหมายคือคุณแล้วล่ะค่ะยังไงคนนี้ก็ยังคิดถึงคุณและจะกลับมาหาคุณค่ะ สี่ดาบไพ่นี้ไม่ได้แปลนิ่งนะ นั่งเรือมาแล้วขับเรือมาแล้วนะคะ กำลังเล็งธนูแล้วค่ะ มีเป้าหมายในใจจะพิชิตใจคุณอีกครั้งอ่ะ คนคนนี้นะคะแล้วยังไงอีกขอพลังงานไพ่เพิ่มค่ะ เขาจะทำยังไงอีก โอ้โห ดูสิ คุณคือคนสำคัญจริงๆนะคะ เขาขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากมอบสิ่งดีๆให้คุณมอบหัวใจ มอบสิ่งมีค่า อาจจะมีของขวัญของฝากไปฝากคุณก็ได้นะ นอกจากหัวใจเขาแล้วอาจจะมีอย่างอื่นไปด้วยนะ สี่ถ้วยแต่เขาก็กังวลนะ คุณจะให้โอกาสเขาไหมนะเขาจะหน้าแตกหรือเปล่า ไม่ใช่ไปง้อแล้วคุณก็ เขาเรียกว่าเมินเฉยกับเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็แอบหวั่นนะ แต่นั่นแหละ แอบหวั่นแต่ก็ไม่ท้อถอยนะ ไม่ละเลิกความเนี่ยยิงธนูนะคะ เห็นไหมลูกธนู ไม่ละเลิกความ ตั้งใจหรอกเนี่ยยังไงก็ต้องไปหาคุณแน่นอนสามไม้ต้องไปพูดไปคุย นะคะ เหมือนไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนด้วยที่จะไปเจอคุณเนี่ย นะเหมือนขอพลังเหมือนทำให้เขานี่มีความกล้าแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณน่ะกลับมารักเขาอะไรประมาณนั้นน่ะ เขาใช้พลังงาน ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วนะโอเคมาดูทีนี้ เมื่อเขาไปง้อคุณแล้วคุณกับเขาเนี่ยตกลงกันได้ไหม ว่าจริงๆคุณก็รอเขาอยู่เหมือนกันไงและตกลงจะได้ คบหากันต่อไหมได้เริ่มต้น กันอีกครั้งไหมขอไพ่สรุปนะไพ่ The World ค่ะ ไพ่10ไม้แน่นอนค่ะมี action แล้วค่ะสำหรับ10ไม้เห็นไหมเป็นรูปคน กำลังเหมือนปลูก พืชปลูกอะไรหว่านเมล็ดพืช ไม่รู้ต้นอะไรอะต้นข้าวโพดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะกำลังมีหว่านนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รอคอยความสุขความสมหวังการเริ่มต้น นะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันคนสองคนนะคะไพ่จะบอกงั้น ดื่มด่ำในความ รักนะคะความสุขบางท่านก็เป็นรักต่างวัยนะเขาอายุน้อยกว่าท่านหรือเปล่าไม่รู้นะ นะคะ มีความชัดเจนเขามีความชัดเจนเขาอายุน้อยกว่าแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะเนี่ย คุณก็สองดาบ เล็งธนูเหมือนกันนะภาพจะเป็นคนเล็งธนูนะสำหรับชุดนี้ ต่างคนต่างมีเป้าหมาย อันเดียวกันค่ะคุณกับเขา จะตกลงปรงใจกันอีกครั้งเริ่มต้นคบหากันใหม่ค่ะมีเป้าหมายเดียวกันค่ะขอดูหลังไพ่นะคะลุ้นค่ะ โอ้โห ดูสิ Six of Cup อ่ะรักเก่ารีเทิร์นโอ้โหขอให้สมหวังในรักเหมือนที่ไพ่ขึ้นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมท่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ย่อมเป็นดวงของท่านกดรับกดไลค์กดแชร์ออกไปขอให้ท่านสมหวังค่ะ